สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาวยูทูบนะจ๊ะเนาะ เสียงนี่บ่แม่นเสียงผู้ใดเนาะจ้ะเนาะ เสียงสาวสาว in Sweden มากดประตูมา เอาเสียงแจ้วแจ้วมาฝากทุกคนอีกแล้วจ้ะ ให้พ่อแม่พี่น้องสะดุ้งโยงโยงไปกับนำสาวเหลือน้อยเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้า มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้า ผู้ใดมีปัญหาคือสาวเหลือน้อยบ่ คือสิบ่มีเนาะจ้ะเนาะ มีสาวสาว in Sweden แล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้คือว่ามีปัญหาเนาะจ้ะเนาะ กดติดตามช่องเพื่อนใหม่ไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดคือเขาเจ้าว่าก็เข้าไปเฮ็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นแนะนำว่าให้กดช่องเก่าๆ ที่ไม่ได้ทำยูทูบออกสัก 10 ช่องนะจ๊ะเนาะ ที่ว่าผู้ใดบ่ได้ทำช่องต่อเนื่องนะจ๊ะเนาะ เพิ่นบอกว่าให้ไปเฮ็ดนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็เต็มใจเข้าไปทำนะจ๊ะเนาะ คือกดออกไปแล้ว 10 ช่องนะจ๊ะเนาะ เพื่อเราจะได้เอาช่องเข้ามาใหม่อีก 10 ช่องนะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็ไปทำเหมือนที่เขาว่านะจ๊ะเนาะ เอาออกปุ๊บก็เข้าไปรอประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะเนาะ เพื่อนั่น Google จะได้มีเวลานั่นมาเฮ็ดอันให้มันถูกต้องนะจ๊ะเนาะ สาวน้อยก็คอยนะคะ ทุกคนขา เข้าไปกดนะจ๊ะ พอคอยถึงเวลาสัก 30 นาทีก็เข้าไปกดนะจ๊ะเนาะ เด้งดึงเด้งดึงออกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า ว่ามันเด้งคักเด้งแน่ เด้งได้เด้งดีเนาะจ๊ะเนาะ มีแต่เด้งเด้งเด้งกับเด้งอย่างเดียวเนาะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า เด้งเข้าเด้งออกจ้ะ <laughs> จนปัญญาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ จนปัญญาแล้วนะจ๊ะ เพื่อนใหม่นะจ๊ะเนาะ ใครที่เข้ามากดติดตามช่องสาวสาว in Sweden ไว้เนาะจ๊ะ หรือกดหมากกะโลง หรือว่ากดหมากกระดิ่งไว้เนาะจ๊ะเนาะ <laughs> อย่าฟ้าวกดออกเด้อจ้ะเด้อ เอามันค้างไว้นั่นซะก่อนนะจ๊ะเนาะ ถ่าซะก่อนจ้ะทุกคนจ๋า จนปัญญานะจ๊ะเนาะ สาวก็คืออันสาวเหลือน้อยก็พยายามนะจ๊ะเนาะ เข้าไปกดแล้วมันก็เด้งออกจ้ะทุกคนจ๋า หรือว่าเฮาอันพี่ยูลงโทษสาวเหลือน้อยก็บ่จักเนาะ ก็ไม่รู้นะคะว่าถูกลงโทษจากพี่ยูหรือเปล่า เพราะว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยพยายามไปเปลี่ยนพาสเวิร์ด ไปวุ่นบอกวุ่นวายกับอัน Google นะจ๊ะเนาะ เรื่องจีหมอก Gmail นะจ๊ะ เรื่อง Gmail ทำช่องใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างจะให้อันเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะจ๊ะเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นไปตามที่เฮาตั้งใจเนาะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า ก็อาจจะหรือว่าเฮาสิส่งจดหมายไปทาง Google เนาะจ๊ะเนาะ เป็นหยังอยากทราบว่าทำไมฉันกดติดตามเพื่อนไม่ได้นะจ๊ะเนาะ มีปัญหาอะไรนะจ๊ะเนาะ ก็มีอันเพื่อนก็เข้ามากดติดตามเฮาก็ยังได้อยู่เนาะจ๊ะเนาะ แต่ว่าสาวเหลือน้อย ถึงวันเวลาเนาะจ๊ะเนาะ พอคอยได้ฮอดมื้อแล้วเฮาออกไปกดติดตามเพื่อนเนาะจ๊ะเนาะ ก็ ถึงวันก็ไปกดติดตามเขานะจ๊ะเนาะ ก็ไปกดติดตามเพื่อนไม่ได้จ้ะทุกคนจ๋า ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สาวเหลือน้อยพยายามไปค้นหาใน Google ใน YouTube สิ่งต่างๆ นะจ๊ะเนาะ ว่าเป็นหยังเฮาติดตามเพื่อนไม่ได้นะจ๊ะเนาะ แต่ก็ไม่มีเยอะมากมายนะจ๊ะเนาะ ก็หาตรงที่ว่านั่นได้มาถึงที่ว่าเพิ่นบอกว่าไปลบช่องเก่าออกนะจ๊ะเนาะ สาวน้อยก็ไปทำนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าก็ทำกดติดตามเพื่อนไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะ 2 วันแล้วค่ะทุกคนค่ะ จนว่ายาวเป็นหางว่าวแล้วนะจ๊ะเนาะ ยาวเป็นหางว่าวแล้วนะจ๊ะเนาะ ถ้าเป็นเพื่อนใหม่ที่เข้ามาฝากคอมเมนต์ไว้นะจ๊ะเนาะ สาวน้อยก็ออกไปตามหาคอมเมนต์นะจ๊ะเนาะ ตามเพื่อนไปนะจ๊ะเนาะ ก็ไม่ได้จ้ะทุกคนจ๋า มันเป็นอีหยัง มันเป็นอีหยัง ซอยดอยซอยแน่ <laughs> ช่วยด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ใครอยากรู้นะ ใครฮู้ก็ซอยแน่ ซอยแน่นะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็พยายามนะจ๊ะเนาะ คอย คอย คอยจ้ะเนาะ จ๊ะเนาะ ก็จะคอยไปอีกสักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ก็บ่แน่ก็ที่ส่งจดหมายไปหาพี่ Google นะจ๊ะเนาะ ว่าพี่กูเพิ่นนั่นซอยสาวเหลือน้อยได้บ่อยู่ หรือว่าสาวเหลือน้อยต้องคอยนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดกดไว้ก็อย่ากดออกนะจ๊ะเนาะ เกาะกันไว้แน่นๆ นะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า เกาะไว้นะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็พยายามเกาะไว้เนาะจ๊ะเนาะ ก็ที่เกาะไว้จังซี่แหละจ้ะทุกคนจ๋า ก็ที่เข้าไปเยี่ยมชมทุกๆ บ้านเลยเนาะจ๊ะเนาะ ถ้าเกิดว่าสาวเหลือน้อยมีเวลาก็สิบ่พลาดเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ถึงผู้ใดมากดไว้แล้วสาวเหลือน้อยบ่ได้ไปกดหมากกะโลง ไม่ได้ตามตูดไปกดหมากกะโลง หรือว่าหมากกระดิ่งนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็เข้าไปเยี่ยมชมให้ถึงหน้าบ้าน ฮอดเฮือน ห้องนอนเหมือนเดิมคือเก่าคือเก่านะจ๊ะเนาะ เข้าไปจาดอยู่ในห้องนอนคือเก่านะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็อย่าเครียด อย่าโกรธ อย่าขมกันเลยนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าสาวเหลือน้อยตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาทางช่องนะจ๊ะเนาะ กับช่องสาวเหลือน้อยจะมีปัญหานิดหน่อยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ก็ภาวนาหวังว่าก็ให้กลับมาเหมือนเดิมคือเก่าคือเก่านะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า สำหรับเพื่อนใหม่นะจ๊ะเนาะ กับเพื่อนเก่าก็บ่มีหลุดนะจ๊ะเนาะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าไม่มีหลุดนะคะ สาวเหลือน้อยเข้าไปชวดไปเช็คไปตรวจดูหลังบ้านนะจ๊ะเนาะ ก็ยังเหมือนเดิมคือเก่านะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เพื่อนเก่านะจ๊ะเนาะ ก็ที่มีอยู่ช่องหนึ่งนะจ๊ะเนาะ อันที่ว่าช่องเพื่อนเก่านะจ๊ะเนาะ เพิ่นเด้งออกไปนะจ๊ะเนาะ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันอยู่นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าสาวเหลือน้อยก็กลับเข้าไปกดหมากกระดิ่งคืนก็กดบ่ได้จ้ะทุกคนจ๋า ก็ทุกวันนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันอยู่นะจ๊ะเนาะ ก็บ่ได้ออกชื่อช่องเพิ่นนะจ๊ะเนาะ เพราะสาวเหลือน้อยจำชื่อช่องเพิ่นบ่ได้ ก็เพื่อนเก่านะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็หลุดออกไปนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าก็กดเข้าไปติดตามเพิ่นก็มันก็เด้งออกเด้งดึงเด้งดึงคือเก่านะจ๊ะเนาะ ไปแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับฟังและให้เป็นกำลังใจนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดฮู้ก็บอกแน่เด้อ แน่เด้อ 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 จุ๊บจุ๊บ เลิฟยูนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า